ทางแห่งพระมหาจักรพรรดิ สายลมพัดผ่านผืนป่าเขียวขจีพระเวสสันดรทอดพระเนตรไปยังขอบฟ้า ทรงสัมผัสได้ถึงเส้นทางแห่งโชคชะตาที่พระองค์ได้เลือกเดิน กาลเวลานำพาพระองค์มาสู่ดินแดนอันเงียบสงบแห่งนี้ พระองค์มิได้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองสีพีอีกต่อไป แต่เป็นเพียงชายผู้มีจิตใจเปี่ยมด้วยเมตตา พร้อมสละทุกสิ่งเพื่อทานาบารมี หนึ่ง การสละที่ยิ่งใหญ่ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้พระเวสสันดรเป็นพระราชาผู้ทรงธรรม แต่ด้วยพระนิสัยแห่งการให้พระองค์ได้บริจาคช้างเผือกคู่บ้านคู่เมืองให้แก่พราหมณ์ที่มาขอ เมื่อชาวเมืองเห็นว่าพระองค์ให้แม้กระทั่งสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ จึงพากันหวั่นไหวและร้องขอให้พระราชบิดาทรงขับไล่พระองค์ออกจากเมือง พระเวสสันดรมิได้โศกเศร้าตรงกันข้ามพระองค์ยินดีที่มีโอกาสเดินทางไปบำเพ็ญทานในป่า ทรงนำพระนางมัทรีพระกัณหาและพระชาลีเสด็จออกจากเมืองมุ่งสู่เขาวงกตอันเป็นป่าลึกที่ห่างไกล สอง บททดสอบแห่งบารมี เมื่อใช้ชีวิตในป่าพระเวสสันดรยังคงมีจิตใจแน่วแน่ในการให้ทาน วันหนึ่งพราหมณ์ชูชกมาขอพระโอรสและพระธิดา พระเวสสันดรแม้ทรงรักพระโอรสและพระธิดายิ่งกว่าชีวิต แต่ก็มิได้หวั่นไหวทรงมอบทั้งสองให้ชูชกไปโดยไม่ลังเล ต่อมาพระอินทร์ต้องการทดสอบความหนักแน่นของพระองค์ จึงแปลงกายเป็นพราหมณ์มาขอพระนางมัทรี พระเวสสันดรมิได้ลังเลแม้แต่น้อย ทรงถวายพระมเหสีด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อพระอินทร์เห็นว่าพระเวสสันดรบำเพ็ญทานบารมีถึงที่สุด จึงแสดงองค์ขึ้นและตรัสว่า โอ้พระเวสสันดรพระองค์มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าผู้ใดในโลกา บารมีของพระองค์เต็มเปี่ยมแล้ว บัดนี้ข้าจะประทานพรให้พระองค์แปดประการ สาม การกลับคืนสู่บัลลังก์ พรแปดประการของพระอินทร์ทำให้พระเวสสันดรได้กลับคืนสู่เมืองสีพี พระราชบิดาทรงตระหนักถึงพระคุณธรรมอันสูงส่งของพระโอรส จึงถวายราชสมบัติคืนให้ เมื่อพระเวสสันดรขึ้นครองราชย์พระองค์มิใช่กษัตริย์ธรรมดาแต่เป็นพระมหาจักรพรรดิผู้ปกครองด้วยธรรมะ พระองค์มิได้ใช้กำลังหรือสงคราม หากแต่ใช้ความเมตตาและปัญญานำพาอาณาจักรสู่ความเจริญรุ่งเรือง จักรแก้วหมุนเวียนอยู่ใต้พระบารมี ทุกหัวใจของประชาชนเปี่ยมด้วยความศรัทธา สี่ ทางแห่งพระมหาจักรพรรดิ ในยามค่ำคืนพระเวสสันดรทอดพระเนตรดาวบนท้องฟ้า พระองค์ทราบดีว่าทางของพระองค์คือการเสียสละ ทรงสละได้แม้สิ่งที่รักที่สุดมิใช่เพื่ออำนาจแต่เพื่อให้โลกได้รับแสงแห่งธรรม เสียงลมพัดแผ่วเบาดั่งเสียงของกาลเวลาที่กระซิบขานว่า นี่คือทางแห่งพระมหาจักรพรรดิทางของผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ถ้าบักแต่แห่เขาจะบอกเว้ยฉันนี่แหละนักร้องเลยนะฉันต้องแห่รายแรกเลยโอ้โหฉันกันเอาแห่เอาแห่เอาแห่